สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ ขายที่ดินสวยราคาถูก ขายบ้านสวนนะคะ ที่สกลนครนะคะ บ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ ที่ดินอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะตำบลห้วยยางนะคะ บ้านบอน อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดสกลนครนะคะ ที่ดินเป็นโฉนดนะคะ6ไร่176ตารางวา ติ๊กขายในราคา 6,500,000 บาทนะคะ ที่ดินถมแล้วนะคะ ห่างจากตัวเมืองสกลนคร8กิโลนะคะ พามาดูในสวนนะคะ พามาดูต้นทุเรียน ไม่เคยออกลูกออกผล <laughs> 7 ปี 6 ปีกว่า ปีนี้ดูว่ามันจะออกผลผลิตไหม ลองกองก็ได้กินผลผลิตแล้ว แต่ ทุเรียนยังนะคะ สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ 0876219839 นะคะ ที่ดินห่างจากถนนสายหลัก500 เมตรนะคะ มาทางถนนสาย2339นะคะ ทางไปวัดถ้ำผาแด่นนะคะ นี่ค่ะ พามาดูผักหวานป่า ติ๊กเลาะ ใบตั้งแต่ วันที่12ตุลา นะคะ วันนี้วันที่2พฤศจิกา <laughs> จน ดู จนจะแก่แล้ว ตรงนี้ไม่ได้เลาะใบเนี่ย พวกที่เลาะใบนี่จนจะแก่แล้วติ๊กไม่ได้เข้ามา โอ้ผักหวานป่าแตกยอด งามตะมุตะมิไม่ตะมุละ บานเบลอละ บานเบลอเบล่าละ ดู บานเบลอเบล่าในสวน ออกมาไม่กี่ก้าว ได้กินแกงผักหวาน แกงหน่อไม้แกงผักหวาน มีทุกอย่างในสวนนะคะ ทุกอย่างในสวนที่คุณ ถ้าคุณ ชอบแบบชีวิตแบบบ้านๆนะคะ นี่คลอง เมื่อก่อนในคลองนี้ ไว้สำหรับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ แหนแดงไว้ให้เป็ดนะคะ แต่ตอนนี้ติ๊กเอา เป็ดเอาไก่ออกหมดแล้วเพราะว่า เห็ดออกนะคะเห็ดละโงกเห็ดอะไรออกในสวน มันจะเป็นป่าแล้วมันเป็นสวนป่ามันมีทั้งไม้ผลไม้ยืนต้น มีทุกอย่างในสวนนะคะ มีทุกอย่างในสวนก็เลยเห็ดธรรมชาติออก เห็ดผึ้งหวาน เห็ดละโงก เห็ดปวก นะคะ ติ๊กก็เลยเอาเป็ดเอาไก่ออก เพราะว่าเป็ดไก่มันเขี่ยสปอร์มันออกนะคะ อันนี้ไผ่ซางหมุน ซางหมุนก็มี ไผ่หวาน ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ ไผ่เลี้ยงน้องนะคะ ไผ่กิมซุง ถ้าชอบแบบธรรมชาตินะคะ หน่อมีให้กิน ไม้ผลในสวนก็มีแทบทุกอย่าง เพราะว่า ตั้งใจปลูกไว้กินเองนะคะ ไว้เป็นสวนป่าของตัวเอง ไว้เป็นธรรมชาติของตัวเอง อยากกินอะไรก็ปลูก แต่พอดีประสบปัญหาทางด้านการเงินนะคะ ก็เลยขายนะคะ ก็เลยขายนะคะ อันนี้คลองเนี่ยติ๊กขุดแบบเลียนแบบธรรมชาตินะคะ เลี้ยงปลาเข็ง สามารถเลี้ยงปลาเข็ง เลี้ยงกบ เลี้ยงกุ้งฝอย คือสามารถต่อยอดได้เลยนะคะ แต่ติ๊กสภาพด้านการเงินค่อนข้างไม่โอเคก็เลย เป็นไปตามสภาพเจ้าของนะคะ บรรยากาศในสวนมาให้ดูนะคะ ยางนานี่ถ้าเอาเชื้อเห็ดลงนี่คือได้กินทั้งหมดเลยนะคะ ในสวน วิวภูเขานะคะ วิวภูเขาสวยงามมาก เห็นหลายๆคลิปของติ๊กนะคะ อันนี้เพิ่งมาเลาะวันไม่กี่วัน ได้10 วันถึงหรือเปล่า ผักหวานป่า เริ่มแตกตะมุตะมิอยู่ เดี๋ยวก็ได้กิน แกงผักหวาน ได้ขายซ้ำ ผักหวานป่ามีประมาณ30 ต้นนะคะ 30 กว่าต้นนะคะ โน่นก็เลาะไว้หมดแล้ว เลาะใบออกหมดแล้วนะคะ สับปะรดเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ นี่ ไผ่กิมซุง ผสมผสานนะคะ ปล่อยแตกลำแตก คลองนี่คือติ๊ก กับแฟนลงมือขุดเองนะคะ ขุดเองแบบธรรมชาตินะคะไม่ได้มี พลาสติกรองนะคะเมื่อก่อนตอนแรกทำแบบพลาสติก รองแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำไม่ได้ใช้พลาสติกรองรื้อออกหมด คือน้ำ เติมด้วยโซลาร์เซลล์แต่ว่าน้ำเก็บกักอยู่แล้ว นะคะในสวน มะนาว2 ลูก 3 ลูกนะลูกใหญ่เท่ากำปั้น ปอ เดี๋ยวต้องมาเด็ดไม่งั้นจะหล่นลงในน้ำ นะคะ เลียนแบบธรรมชาติไปหมดนะคะ อยากกินแกงหน่อไม้เดินไม่ถึง19นะคะอยากกินแกงผักหวานก็ไม่ถึง19เสียถึงประมาณ19ก็ได้กินละแกงผักหวาน นะคะ ปลูกไว้ให้หมดแล้ว แหนงหน่อไม้ก็เริ่มแตกแล้ว แหนงหน่อไม้เริ่มแตกแล้ว หน่อไม้ไร่เริ่มหมดจาก ป่าแล้ว แต่ติ๊กยังไม่ให้น้ำติ๊กงดน้ำก่อน ติ๊กจะปล่อยน้ำจะปล่อยให้ออกอีกทีก็เดือน ธันวามกรา นะคะ เรียนแบบธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ ดู น้ำใส เอาน้ำลง ปลาเข็งวิ่งลุกลัดลุกลัดอยู่ ปลาเข็งก็ธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ว่า เมื่อก่อนตอนแรกเลี้ยงปลาเข็งยักษ์นะคะ แต่พอ อันนี้คือปล่อยแบบธรรมชาติเลย มันก็ออกลูกออกอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อยากกินก็ไม่ยาก แต่ติ๊กนะค่อนข้างจะปล่อยไป <laughs> เลี้ยงแล้วก็ไม่ค่อยกิน นะคะ นี่หน้าบ้าน เริ่มแตกแหนง บอกแฟนว่าให้งดให้น้ำก่อน ดูแหนงหน่อไม้ เลิกปลา โอ้เดี๋ยวให้แฟนเอาแหนงหน่อไม้ไปให้น้อง นี่ บ่อนี้นะปลาเยอะสองบ่อนี้ปลาเยอะสุด บรรยากาศในสวนติ๊กดีมากเลยนะคะ สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ6 ไร่ 176 ตารางวา บ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ คือทำไมไม่ถ่ายในบ้าน ติ๊กอาศัยอยู่ ติ๊กยังไม่ถ่ายนะคะ ถ้าคุณสนใจคุณเข้ามาดูได้เลยนะคะ และราคา 6,500,000 บาท ถ้าคุณสนใจจริงๆ คุณเข้ามาต่อรองกับติ๊กได้ค่ะ นะคะ นี่ ตอนแรกบ่อนี้เลี้ยงกบ เอาไปขายหมดละ ตอนนี้มีแต่ปลาเข็ง หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ก็ได้ขาย แต่ปีนี้เนี่ยไม่เยอะ เพราะติ๊กไม่ได้ให้อาหารปลา ให้อาหารปลาแบบธรรมชาติ เราปล่อยน้ำ น้ำแบบน้ำจากโซลาร์เซลล์นะคะ ใช้ในสวน ระบบโซลาร์เซลล์นะคะ ปล่อยน้ำ ให้น้ำต้นไม้ อันนี้ไผ่นี่ปลูกเสริม เพราะว่าไม้ใหญ่เริ่มโตแล้ว ก็เลยปลูกไผ่เสริมได้นะคะ มาหน้าบ้านนะเก็บผักหวานมาแกงก่อน <laughs> มะเขือนี่ก็งามงามแล้วนี่ นะคะ สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ 0876219839 นะคะ ติ๊กนะคะ หน้าบ้าน ทุกพื้นที่เต็มด้วยไม้ผลไม้ยืนต้น แล้วก็ไผ่นะคะ ทุกพื้นที่ค่อนข้างจะเต็มนะคะ ถ้าชอบสวนชอบธรรมชาตินะคะ บวบก็เยอะเยอะ ไม่กี่วันไม่ได้เก็บ โอ้ยแก่หมดไม่ทัน กินไม่ทัน เอาไปให้พี่สาวเอาไปให้น้อง ยังไม่ได้ไปให้น้องเลยนี่ แต่ว่ามันแก่หมดแล้วไม่รู้น้องได้ใช้ไหมสนใจติดต่อติ๊กมานะคะ 0876219839 นะคะ สกลนครนะคะ นี่ค่ะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ทำไมคุณติ๊กไม่ใช้ไม้กันสั่น <laughs> คุณติ๊กก็ใช้อยู่ แต่คุณติ๊กมาอ้วนเดินสูงต่ำสูงต่ำมันเลยเป็นสภาพนี้นะคะ คุณติ๊กสุขภาพไม่ดีขาก็ไม่ดีนะคะ มันก็เลยออกมาสภาพนี้ ไม่ได้มืออาชีพขนาดนั้นนะคะ พอทำได้ ไข่มดแดงรังมดแดงไข่มดแดงอีกหน่อยก็ได้แหย่ไข่มดแดงกินแล้วนี่3 รังติดกัน อันนี้ก็รังใหญ่มากข้างบนนั่นอีก ไข่มดแดง ธรรมชาติล้วนๆนะคะ อยากกินอะไรมีหมด ขนุน ส้มโอ มังคุด อ๋อ เหลือละมุดบ้านไม่ได้ปลูก <laughs> ติ๊กค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณจากใจติ๊กจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ